สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็ต้อนรับเข้าสู่ร้าน Two Chill Outdoor Camping Shop นะครับเราวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำสินค้าล็อตใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับก็คือตัวตะเกียงบูลินนะครับก็ในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับที่ เพื่อนๆคนไหนนะครับหาซื้อลำบากนะครับเพราะว่าสินค้าหมดหรือว่าสินค้าเริ่มขาดตลาดนะครับก็ตอนนี้นะครับ ทางร้านนะครับก็มีสินค้าพร้อมส่งนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตะเกียงบูลินนะครับตอนนี้นะครับมีทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันก็รุ่นแรกนะครับจะเป็นตัวตะเกียงบูลิน บี แอล สามร้อย เอฟ หนึ่ง นะครับอันนี้เรียกว่าโป๊ะแก้วนะครับผม นี่แบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสเปคแบบนี้ ครับต่อไปก็เป็น บี แอล สามร้อย เอฟ สอง นะครับอันนี้เรียกว่าเป็น โป๊ะเหล็กนะครับผมแบบนี้ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของสเปคสินค้าเหมือนกัน โอเคครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆแกะกล่องมานะครับในกล่องนะครับก็จะมีสินค้าทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะครับก็ประกอบไปด้วยตัวตะเกียงนะครับก็อันนี้จะเป็นในส่วนของโป๊ะแก้วนะครับ นะแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวโป๊ะเหล็กนะครับแบบนี้ นะครับมาพร้อมกับสายคล้อง เสาตะเกียงนะครับอันนี้เพื่อตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับผมแบบนี้ อ่า แล้วก็ในกล่องนะครับก็จะมีตัว กล่องกันกระแทกนะครับที่เอาไว้ป้องกันตัวตะเกียงจากความเสียหายนะครับผมแบบนี้แล้วก็มีตัวไส้ตะเกียงนะครับที่แถมมาให้ถึงสามชิ้นด้วยกันแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ แล้วก็มีส่วนของ คู่มือการใช้งานแบบนี้ นะครับรับรองว่าเป็นบูลินแท้แน่นอน นะครับ แล้วก็ จะมีส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับแบบนี้อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ อะแดปเตอร์แบบนี้ ก็อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเอาไว้เป็นตัวแปลงนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ซื้อตะเกียงไปแล้วแล้วก็ไม่มีตัวแก๊สซาลาเปาเนาะเพื่อนๆก็สามารถเอาตะเกียงครับไปใช้กับตัวแก๊สกระป๋องยาวแบบนี้ได้นะครับโดยเอา ตัวอะแดปเตอร์นะครับตัวแปลงนะครับไปไปใส่แบบนี้นะครับแบบนี้เพื่อใช้กับตัวแก๊สกระป๋องยาว นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้ไปแล้วเนี่ย ไส้ตะเกียงใช้หมดแล้วอยากซื้อเพิ่มอยากซื้ออะไรนะครับทางร้านของเรานะครับก็มีไส้ตะเกียงนี้ครับที่เอาไว้ พร้อมจำหน่ายนะครับจัดส่งเหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็หนึ่งถุงนะครับก็จะมีสามไส้เช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ ส่วนของตัวสเปคตะเกียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวโป๊ะแก้วนะครับ แล้วก็โป๊ะเหล็กนะครับ ก็จะมีขนาดกว้างคูณยาวกว้างเนี่ยอยู่ที่หกเซนติเมตรยาวอยู่ที่หกเซนติเมตรความสูงเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ เท่ากันนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกรัมนะครับ พอๆกันทั้งคู่เลยนะครับผม ส่วนความสว่างเนี่ยก็อยู่ที่แปดสิบลักนะครับ ก็สว่างพอใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้ ครับผม อ่ะโอเคครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจตัวสินค้านะครับ ก็สามารถนะครับกดสั่งซื้อได้สองช่องทางนะครับ ก็คือ ลิงก์ร้านค้าใน Shopee นะครับ แล้วก็ลิงก์ร้านค้าใน Lazada นะครับผม หรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง inbox ของเพจ นะครับ Facebook แล้วก็ช่องทางของช่องทางที่สองก็คือทางไลน์ของของร้านนะครับผมก็อยากให้ทางร้านเนี่ยติดต่อ ติดต่อกลับนะฮะตอบกลับด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็ผมจะแนะนำเป็นในส่วนของช่องทางที่เป็นในส่วนของไลน์ร้านนะก็เข้าดูได้ทั้ง ในส่วนของร้านค้าของ Shopee นะครับ แล้วก็ในส่วนของร้านค้า Lazada นะครับ ก็ทางร้านนะครับมีสินค้ากว่าสามร้อยรายการนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้าไปชมกันนะครับผมตอนนี้ ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ท่องเที่ยวแคมปิ้งกันอย่างมีความสุขนะครับ แคมปิ้งท่องเที่ยวกันด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กัน ทุกๆคนนะครับผม ก็สุดท้ายแล้วผมก็ ถ้าทางร้านมีสินค้าใหม่หรืออะไรเข้ามานะครับ ก็จะมาทำคลิปรีวิวในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ ขอตัวก่อนแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ